อึ้งเลย ซีรีส์ใหม่พระนางตัวท็อปยังไม่มีที่ออนแอร์ มีรายงานว่าซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Blood Free หรือชื่อเดิมว่า Dominant Species นำแสดงโดยจูจีฮุน และฮันโยจูตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันแพลตฟอร์มที่จะออนแอร์ได้ โดยก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าน่าจะได้ลงที่ดิสนีย์บวก แต่ยังไม่ได้รับยืนยันหรือชะลอการตัดสินใจเนื่องจากต้นทุนผลิต ที่สูงถึง 20,000 กว่าล้านวอนสำหรับละคร แต่ความยาวเพียง 10 ตอนจบเท่านั้น ซึ่งบริษัทผู้ผลิตเองก็ได้พยายามเจรจากับ OTT อีกหลายเจ้าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา งานนี้ต้องลุ้นเลยว่าจะลงเอยที่ช่องทางไหน Blood Free เล่าเรื่องราวของโลกในยุคที่ว่าด้วยซูเปอร์ยีน ไวรัสต่างๆ โภชนาการอาหารเม็ด ซึ่งเกี่ยวข้องกับบริษัทเทคโนโลยีชีวภาพที่ชื่อว่า BF จูจีฮุนรับบทเป็นอูชฮุนเป็นอดีตทหารที่จบโรงเรียนนายเรือ ปัจจุบันทำอาชีพทีมรักษาความปลอดภัย ฮันโยจูรับบทเป็นยุนจายูผู้ก่อตั้งและ CEO ของ BF Group ซึ่งเป็นบริษัทเนื้อสัตว์ที่เพาะเลี้ยงเซลล์